สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะพาทุกคนไปกินบุฟเฟ่กัน บุฟเฟ่ที่แบบว่ากระชากใจเรามากที่สุดเลย โดนใจเรามากที่สุดเลยก็คือมีฟัวกราด้วย ฟัวกราแบบโอ้โหแบบของโปรดเมนูโปรดของเราเลย ไปกันค่ะ แถวพระราม3ไป
มาถึงแล้วค่ะ ร้านที่เราจะพาทุกคนมานะคะ อยู่ย่านพระราม3ชื่อร้านเจริญรุ่งเรือง อยู่ชั้น1ของตึก MS สยามนะคะ ริมถนนมองหาได้ง่ายชัดเจนเลยค่ะ
นัดไว้ได้เวลาจองคิว 11 โมงแต่ว่ามาถึงก่อน ก็ต้องนั่งรอคิวก่อนนะคะ ดูเมนูไปก่อน ตอนนี้มีอะไรบ้างนี้ก็ มีเป็ดปักกิ่งด้วยนะ มีแบบว่ามีอีกไหมมี อันนี้คือ Grand บุฟเฟ่ อันนี้ Gold มี Gold กับ Grand สองอย่าง ถ้า Gold นี่ก็คือบวกไปอีก 999 ก็จะได้สองเนี่ยคนละ 2,469 ก็จะได้ทานเมนู หิมะ ฟัวกรา แล้วก็เนื้อวากิว ระหว่างรอร้านเปิดนะคะ เราก็ดูเมนูหน้าร้านไปก่อนพลางๆก่อนว่าเราจะเลือก เมนูเป็นแบบ Grand หรือว่า Gold บุฟเฟ่ดีนะคะ ถึงจะคุ้มค่า มีมาทางนี้ที่คะแนนด้วย KTC ใครใช้บัตร KTC นี่สามารถ ใช้คะแนนแลกรับได้ด้วยนะ สำหรับใครที่มีบัตรเครดิตของ KTC นะคะ ใช้ point แลก 699 ได้ส่วนลด 100 บาทนะคะ รอน้องเขาก็จะมาแนะนำเมนูให้ก่อนนะคะ ว่าควรจะเลือกเซตไหน
ใช่ค่ะของหนูจะมีสองราคาค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าเปิดมาหน้าแรกนะคะจะมีราคาให้ดูค่ะ อันนี้จะเป็นราคาผู้ใหญ่นะคะ1,294 กับ 2,469 ค่ะ อันนี้จะเป็นราคาเด็กค่ะ ซึ่งเด็กจะเป็นราคา 647 บาทกับ 1,235 บาท ก็คือเหมือนครึ่งราคาของผู้ใหญ่ค่ะลูกค้า
ค่ะ
ใช่
และระหว่าง Gold บุฟเฟ่กับ Grand บุฟเฟ่ต่างกันยังไงคะ
ค่ะ ความแตกต่างนะคะที่ชัดเจนก็คือจะอยู่ที่เนื้อ A5 ค่ะลูกค้าเราจะมีทั้งหมด 7 ส่วนค่ะ แล้วก็ความแตกต่างที่ 2 ก็จะมีอูนิฟัวกราค่ะ แล้วก็ bluefin ค่ะ เป็นทูน่า bluefin เลยค่ะลูกค้า ปูหิมะปลาหิมะแล้วก็ล็อบสเตอร์ต่างๆค่ะลูกค้า
ก็คือตัดสินใจได้ไม่ยากเลยสำหรับเราเพราะว่าเรามาเราชอบกินฟัวกรา
ได้ค่ะ
แต่อีกคนหนึ่งที่มาด้วยเขาชอบทานเนื้อโอเค
ได้เลยค่ะก็จะเป็นการ balance ที่ลงตัวเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะเมนูในนี้นะคะที่แตกต่างก็คือเราจะมีการเขียนแจ้งไว้เลยว่าตรงนี้จะไม่ได้ในเซ็ตโกค่ะลูกค้า
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่รายการอื่นก็คือในเซ็ตโกจะได้ทั้งหมดแล้วก็ในเซ็ตแกนก็จะได้ทั้งหมดเหมือนกันค่ะ
อะไรคือ ที่อยากจะลองก็มีโฮตาเตะด้วยป่ะโฮตาเตะมีใช่ไหมคะโฮตาเตะ
ใช่ค่ะเป็นโฮตาเตะคานิมิโซะล็อบสเตอร์แล้วก็อิกุระนะคะได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอโต๊ะสักครู่นะคะเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
อันนี้ลูกค้าเลือกเป็นเซต249เดี๋ยวเราจะมีเตาชาบูกับเตาปิ้งย่างลูกค้ารับทั้งสองรายการเลยไหมคะ
ใช่ รับทั้งสองค่ะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวให้น้องเตรียมของ
ต้องลองต้องลองทั้งหมดที่อยากได้
ได้เลยค่ะ
ว่าจะอร่อยไหมตามที่บอกโอเค
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวรอตรงสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ตกลงเราเลือกชุดแกรนด์บุฟเฟ่นะคะ คุ้มที่สุดละ
ได้ละ
ได้คิวแล้วค่ะ ตามเข้ามาเลยนะคะ บรรยากาศภายในร้านน่านั่งมากเลยค่ะ โปร่งโล่งแล้วก็มองเห็นวิวถนนอยู่ริมถนนเลยนะคะ ตอนนี้เรามาคิวแรก ก็น้องเขาก็ให้การต้อนรับว่าเรามาก่อนเวลา ก็เดี๋ยวเข้ามานั่งดูนะคะ ดูที่โต๊ะก็ใหญ่
แล้ว
เหมาะสำหรับบุฟเฟ่ต์เลยจริงๆค่ะ
อันนี้คือเตาปิ้ง
มีเตาเตรียมไว้รอเลย
ใช่ค่ะจะเป็นเตา ชาบู
เดี๋ยวรอดูน้องเขาแนะนำนะคะ
ในรีวิวค่ะลูกค้าสามารถกดดูได้เลยค่ะโมนี้จะเป็นบุฟเฟ่ต์รวมนะคะถ้าลูกค้ารับใช้แจ้งพนักงานได้เลยนะคะได้ค่ะเดี๋ยวเราจะมี QR code ให้สแกนลูกค้ารอสักครู่ค่ะ
ค่ะ โอเคโต๊ะก็คือกว้าง เราก็ได้นั่งโต๊ะริมนี้แหละน้องก็จัด โต๊ะใหญ่มากเหมาะสำหรับจานบุฟเฟ่ที่นั่งก็โอเคแล้วก็น้องเขาก็มีแก้วตรงนี้ก็คือถ้า เบียร์เครื่องดื่มรวมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วด้วยนะ ถ้าจะดื่มแอลกอฮอล์ก็ต้องแจ้งน้องพนักงานเขาอีกทีนะคะ
ค่ะขออนุญาตอันนี้นะคะจะเป็น QR code สแกนอาหารค่ะลูกค้าจะมีเวลาสั่งอาหาร1 ชั่วโมงครึ่งค่ะนั่งทานได้2 ชั่วโมงนะคะในนี้จะสามารถแจ้งได้เลยนะคะว่าลูกค้ารับ portion เล็กข้าวน้อยหรือว่าเป็นเกาเหลาอะค่ะก็คือจะสามารถคอมเมนต์ลงไปในนี้ได้ทั้งหมดเลยซูชิจะมี1คำค่ะซาซิมิจะมี3คำค่ะถ้าเป็ดปักกิ่งที่หนึ่งจะมา2ชิ้นนะคะลูกค้า
ค่ะ
หอยนางรมญี่ปุ่นค่ะจะมา1ตัวหอยนางรมเกาหลีจะมา4ตัวค่ะแต่ในนี้ลูกค้าก็สามารถคอมเมนต์ได้ทั้งหมดเลยนะคะว่ารับกี่ตัว
ได้ค่ะ
ค่ะ ถ้าอันนี้ของทางร้านจะมีกฎหนึ่งอย่างก็คือถ้าอาหารเหลือเกิน 20%ของจานนะคะเราจะมีค่าปรับตามราคาจริงนะคะ
โอเค
ได้ค่ะขอบคุณค่ะสั่งอาหารได้เลยค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณนะคะค่ะโอเคน้องพนักงานน่ารักมากแนะนำได้ดีอันนี้คือเตาปิ้งย่างนะคะแล้วก็นี้ก็คือเตาชาบู น้ำจิ้มก็จะมี มีน้ำจิ้มซีฟู้ดมีวาซาบิแล้วก็อันนี้อะไรพอนสึ แล้วก็นี่น้ำมันงา
ไปเดี๋ยวเราไปออเดอร์สั่งอาหารสแกนเมนูนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยสั่งอาหารกัน วันนี้เราจะทานอะไรกันดี จัดเลยโอเคค่ะ จะทานได้หมดไหม จะสั่งกี่รายการไปเราไปดูรายการว่าในภายในร้านมีบริการอะไรบ้าง
มีไอศครีมกับฮอกไกโด
ครีม โอเค มาเดินฝั่งนี้ดีกว่า มีกาแฟด้วยนะคะ แล้วก็น้ำ เอาเลมอนเนด นี่มีเลมอนเนดมี orange มีช็อกโกแลตด้วย เอาเลมอนเนด แล้วก็มี ชาเขียวเก๊กฮวย ลิ้นจี่พีช แล้วก็มีน้ำอัดลม แต่ถ้าเกิดว่าใครจะดื่มเบียร์ต้องแจ้งพนักงานนะคะ นี่ตู้ไอติม ไอติมฮาเกนดาส มีขนมเค้กด้วย เบียร์ที่นี่เป็นของอาซาฮีนะคะ เป็นเบียร์สด ถ้าเกิดว่าใครต้องการจะดื่มเบียร์ก็แจ้งพนักงานด้วยนะคะ เขาจะได้มีแก้วเบียร์ของอาซาฮีให้โดยเฉพาะเลยค่ะ ไม่ใช่แก้วพลาสติกข้างๆนี้นะคะ แจ้งพนักงานได้เลยค่ะ ดื่มได้ไม่อั้นนะคะ มาแล้วมันปูในกระดอง มันปู เดี๋ยวเราจะเอาไปปิ้ง ปิ้งบนเตานี้ เดี๋ยวน้องเขาจะมาบริการให้ มันปูนะคะ น่าทานมากเลย มีทั้งเนื้อปูเนื้อไข่ แล้วก็โรยหน้าด้วยต้นหอมนะคะ
มาแล้วค่ะ โต๊ะอื่นค่ะไม่ใช่โต๊ะเรา
ทำ ไม่ใช่
ขอบคุณครับ
มันปูเดี๋ยวจะมีอีกตอนนึงมาให้นะคะ
ค่ะ
ปูเดี๋ยวมีอีกเตาหนึ่งมาให้
ฟรีไม่อั้นเบียร์ของยี่ห้ออาซาฮีจากญี่ปุ่น คิดถึงน้องโอเลย <laughs> ปูเนี่ย เดี๋ยวเขาจะมีเตามาให้อีกเตาหนึ่ง ซึ่งไม่ใช่สองเตานี้ รอต่อไป เราดื่มน้ำเลมอนเนดเธอดื่มอะไร เบียร์
เบียร์
เบียร์ชงกันใหญ่ ว้าว
มีใบไม้
อันนี้อะไรคะ
ย่างไบโอบะค่ะ
อะไรนะคะ
เนื้อย่างไบโอบะนะคะ
เนื้อย่างไบโอบะ โอเค เดี๋ยวอย่าเพิ่งเนื้อย่างไบโอบะ หน้าตาเป็นอย่างนี้ เนื้อย่างไบโอบะ ไม้แบบใหญ่มากเลยเนื้อ นี่ชิ้นใหญ่มากเลย ต้องเอาย่างเนื้อย่างไบโอบะนะ ย่างทั้งใบอย่างนี้ใช่ไหม
ใช้มือก็ได้มั้ง
นี่เห็นไหม ย่างอย่างนี้นะ ย่างแล้วนะ ย่างแบบนี้ใช่ไหมคะ
ไม่เอาใบ
ตัวนี้ย่างไอ้นี่อยู่ โอเคได้ใบเดียว
ไม่เป็นไรหรอก
แล้วเวลามันสุกมันจะเป็นยังไงคะ
แต่ว่ามันจะช้ากว่า อันนี้มันจะสีมันจะเปลี่ยนเลยค่ะ
เปลี่ยนสีแค่นั้นเองเราย่างแบบว่าให้พอแบบ
เดี๋ยวหนูทำ
อ่ะ ให้น้องทำให้นะคะ
ย่างบนเตานี้ก็ได้นะคะมัน
อ๋อเราพับ
เวลาเราพลิกเราก็ต้องแบบ
จะช้ากว่าที่เป็น
พับ
กลับ
ตะแกรงนี่เป็น
ครึ่ง
ด้าน
ตะแกรง
อ๋อ
ก็เดี๋ยวน้องเขาจะมาสาธิต
ไม่
ให้ดูอีกทีหนึ่งก็จะมาย้ายเตา
อันนี้ย่างเนื้อได้ใช่ไหม
อันนี้จะมีแค่เนื้อไบโอบะแล้วก็มันปูที่ย่างเตานี้ค่ะ
ที่ย่างก็คือจะพับครึ่งของใบนะคะ
ที่ย่างเตา
อันนี้จะเป็นเนื้อ A5
แล้วก็เอาไปวางไว้บนเตาตะแกรงแล้วก็
เนื้อ A5 ย่างเตานี้นะคะ เนื้อไบโอบะย่างนี้แล้วเดี๋ยวเราต้องพลิกกลับตรงนี้ใช่ปะ
ใครแบบว่าสุกด้านหนึ่งก็พลิกกลับอีกด้านหนึ่ง
ใช่ใช่เอาย่างทีละตัวแล้วกันทีละใบ
ย่างทีละตัวขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
Inside outside เนื้อลายแบบสวยมากเลย เนื้อ นี่สำหรับคนที่ชอบทานเนื้อนะต้องแบบ สั่งเลยชุดแกรน โอ้ มีแกรนซาซิมิด้วย เอาละเราจะกินก่อนแล้ว นี่มาอีกแล้วจากเนื้ออีวาเตะนะมาจากอีวาเตะเนื้อ อันนี้เป็นส่วนอะไรก็ไม่รู้ อันนี้ส่วนอะไรนะอันนี้ช็อตอันนี้ช็อต อันนี้อะไรไม่รู้ นี่ย่างออกมาแล้วเป็นไง อยากจะให้ดูว่าคนทานเนื้อเป็นยังไง อะไรแข็งไปนะ
เนื้อมันแข็ง
เพราะว่าเราลวกนาน
เป็นสันนอก
สันนอกเนื้อ มันปุ๊บ แล้วก็ เนื้อย่างไบโอบะ สุกแล้วหน้าตาอย่างนี้ โอเค ค่ะ
ปักกิ่งค่ะเป็ดปักกิ่งจะแนะนำให้ลูกค้าทานเลยนะคะเพราะว่าถ้าไว้นานแป้งกับเป็ดจะหายกรอบค่ะลูกค้าได้ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะขอบคุณค่ะ นี่
ใน1จานเนี่ยเขาจัดมาให้เป็นคำๆเลยนะคะพอดีก็คือ1จานมี4คำ ก็วางลงมาเรียงมาให้เลย ลองทานดูนะคะ ไม่พอก็สั่งเพิ่มได้นะคะ แป้งบางหนังกรอบไม่ติดมันเลยค่ะอร่อย
อร่อยนี่เด็ดสุดนะ ช่วงนี้มีเป๋าฮื้อน้ำแดง เดี๋ยวให้ดู ยกเป๋าฮื้อมันหน่อย มันร้อนหน่อยนะ ต้องระวัง เป๋าฮื้อน้ำแดง โอ้ย เป๋าฮื้อน้ำแดง ดูเป๋าฮื้อสิ ตัวโตๆเลย ใครจะพลาดเหมือนเรา อย่าพลาดนะจ๊ะ ดูตัวเป๋าฮื้อ เป๋าฮื้ออยู่นี่ เดือนนี้นะพิเศษก็คือมีเป๋าฮื้อน้ำแดง
นี่เป๋าฮื้อ เป๋าฮื้อน้ำแดง มาแบบตัวโตๆเลย เห็นไหม แค่นี้ก็คุ้มแล้วนะเนี่ย ปกติกระป๋องละเท่าไหร่นะ ป๋องละหมื่น
6,000 ถึงหมื่น
6,000 ถึงหมื่น กินจานนี้ก็คุ้มแล้ว สุดยอด สุดยอด
ต่อด้วยเมนูเด็ดอีกหนึ่งเมนูนะคะ ที่อย่าพลาดเลยนะคะ ต้องสั่ง
ก็มีคนสงสัยฝากให้มาดูว่าตับปลาเป็นยังไง แต่ตับปลาเนี่ย
คือฟัวกราแห่งท้องทะเลเลยนะคะ ตับปลาอังกิโมะ อังกิโมะเป็นอาหารญี่ปุ่นที่ทำมาจากตับของปลา ตับปลาจะถูกมาทำผ่านกรรมวิธีการปรุง แล้วนำมาห่อเป็นทรงกระบอกนะคะ แล้วก็นึ่งไอน้ำ หั่นเป็นชิ้นๆ นิยมเสิร์ฟพร้อมกับซอสพอนสึ อร่อยค่ะ ต้องลองชิมนะคะ
ตับปลา
ตัดกำลัง
ตับปลาเนี่ย กินกับอะไรอ่ะ
กินไปเลย
ซอสพอนสึนี่เหรอ แม่ผมจิ้มซอส ซอสพอนสึ ลองชิมตับปลาดูดิ
ต่อด้วยหอยนางรมญี่ปุ่น สดมาก
เดี๋ยวดูการกินของเรานะ นางรมดูนะ มันจะไหลปื๊ดเข้าปากไหม ลองดู จิ้ม โอ้ แบบสไลด์เข้าปากเลยอะ หอยสไลด์ ไม่ใช่แลนด์สไลด์นะ หอยสไลด์เข้าปาก มันไหลลึกปุ๊ดเลยเนี่ย ลองดูสิอะ คนละตัว
แล้วก็เดือดปุ๊บ
นี่มันปู
คนผสมกันก่อน เสือกกลัวมันร้อน มีเนื้อปูแล้วก็ไข่ปูผสมกันนะคะ อร่อยมากๆเลย น่าจะหวานเข้มข้นมากเลยค่ะ
ปูอ่ะ นี่หวานนะ อร่อย มันปูอร่อยมากเลย
เราจัดการกับโฟกาของเราก่อนดีกว่า นี่โฟกา น่า สุดยอดมากเลยสามคำนี้เราเหมาหมดเลยนะ ดูด้วยว่าเราชอบมากแค่ไหน กินกัน ซูชิหน้าโฟกา
ทิชชู่
คนข้างๆวุ่นวายอะไรก็ไม่รู้ ไม่ enjoy eating เหมือนเราเลย นี่ โฟกาบอกว่าละลายในปากเลยอ่ะ คำอีกคำ ก็จะดูว่าแกรน ชุดแกรนเนี่ยก็จะมีโฮตาเตะหอยโฮตาเตะนะ แล้วก็ มีหอยปีกนก มีกุ้งหวาน มีแซลมอน แล้วก็ อันนี้อะไรอ่ะ ปลาอะไร นี่ก็ปลาทูน่าหรือปลาอะไรเนี่ย ซาซิมิทั้งหลายนะ แต่เราก็ลองหอยโฮตาเตะก่อนนะ โฮตาเตะ โฮตาเตะเนี่ย แนะนำให้จิ้มกับ ลองจิ้มดูกับพอนสึดูนะ จิ้มพอนสึ อร่อย อร่อยมากเลย วันนี้เรามาลองกิน คือหอยโฮตาเตะกับห่อสาหร่ายกับอะไรนะ หอย โฮตาเตะ โฮตาเตะ โอเค <laughs> กินไม่ได้ มันคำใหญ่เกินปาก อืม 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 เต็มปากเต็มคำ อร่อยสุดยอด เอาละเดี๋ยวเราไปลองกุ้งกันดีกว่า กุ้งมาตัวใหญ่มากเลย มัน ราดน้ำจิ้มนะ จิ้มแบบ นี่ เนื้อกุ้งเนี่ยคือแบบ โอ้โห สดเด้งมากเลยอ่ะ
หอย
นี่กุ้ง เนิบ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  อร่อยมาก อย่าลืมนะคะสั่งสั่งสั่งเนี่ย ต้องกินให้หมดนะ ไม่หมดโดนปรับเท่าไหร่นะ 20% โอ้ยเราต้องจัดการอะไรก่อนเนี่ย เอาปูต่อปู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  ใส่นิ้วไหนเป็นนิ้วไหนก็ไม่รู้ อร่อย เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ที่นู่นนะที่ญี่ปุ่นนะเวลามันสดเนี่ยมันจะดึงออกมาได้เลยนะ แต่อันนี้ก็คือแบบไม่เค็มนะเออใช่เนื้อปูเขาไม่เค็ม นี่ไงออกมาแล้วเป็นอย่างนี้ เห็นไหมเห็นไหม ของเขาสดนะ เนี่ยเราชอบจิ้มซีฟู้ดเราก็จะจิ้มซีฟู้ด อร่อย ในนี้มันไม่มีอะไรอ๋อมีกล้ามเล็กมีตัวเล็กอยู่นี่นี่ โอเค เราอยากให้มาลองดูนะคะเพราะว่า คุ้มมากเลย
นี่คืออะไร
คุ้มมากๆเรา คิดว่าทุกอย่าง everything ในนี้มันคือโอเคมากๆเลยสำหรับชุดแกรนที่จะต้องคุ้มค่ากับคนที่รักเนื้อ ชอบทานเนื้อ แล้วก็ไม่ต้องไปไกลเลยชุดทุกอย่างจัดมาอย่างอลังการสด อร่อยมากๆเลยขอบคุณสำหรับร้านอาหารดีๆ ที่ใส่ใจกับผู้บริโภคจริงๆไม่ได้คิดเอากำไรเลยนะเนี่ยกำไรตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวดูราคาดูนะว่าเราจะกินทั้งหมดไปเนี่ยเท่าไหร่เราสั่งมา38รายการ ดูซิว่าทั้งหมด เป็นเท่าไหร่ เดี๋ยวดูตอนเช็คบิลนะคะ ตอนนี้ขอ enjoy ก่อน ไม่ได้มารีวิวอาหารที่แบบว่า จริงๆจังๆเลยอะเพราะมัวแต่วุ่นวายนู่นทั้งกินทั้งในคนถ่ายก็ไม่มี เริ่มบ่นเริ่มบ่นอิ่มแล้วเริ่มบ่นโอเค คือตั้งใจมาจะรีวิวอาหารแล้วจะมาลองดูว่าร้านนี้เนี่ยนะทั้งสดทั้งอร่อยจริงอย่างที่เขาพูดไหม แล้วสรุปเป็นไงคะจริงค่ะ เห็นแล้วทานอร่อยอร่อย enjoy eating เนี่ยอยากมาแล้วละสิ รีบๆมาเลยนะคะ คุ้มมากเลย ไม่ต้องไปไกลถึงฮอกไกโดที่นี่ก็มี ทั้งหอยนางรมทั้งปู นานาชาติมากเลย มีทั้งญี่ปุ่น จีน ยุโรป <laughs> คือแน่นมากอะ เนื้ออร่อยไหม บอกสิเนื้ออร่อยไหม ที่นี่บริการดีอาหารไม่ช้านะคะ เสิร์ฟเร็วจนทานไม่ทัน อาหารอร่อยทำให้เรา enjoy eating มากๆ จนลืมรีวิวในบางเมนูไปบ้างนะคะ อยากให้ทุกคนได้มาลองแล้วจะพูดได้แต่คำว่า อร่อย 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 อร่อยคุ้มค่าจริงๆ ในย่านพระราม3ค่ะ มาแล้วชุดแกง แกงซาซิมิ
อินไซด์
Inside Inside ไม่ได้ มันปูได้แล้ว น้องๆที่นี่น่ารักกันทุกคนเลย แนะนำดี บริการดี กุ้งแม่น้ำเผา ดูสิ กุ้งแม่น้ำเผา ตัวใหญ่มาก เยิ้มเยิ้ม นี่จะเป็น top sirloin ค่ะ Top sirloin โอเค วางได้เลยค่ะ นี่ ขาปูหิมะ ปูหิมะ กุ้งสองอย่างแล้วก็ฟัวกราโอ้โหสุดยอดของเราเลย ทุกเมนูที่คุณเห็นนะคะอยู่เต็มโต๊ะเนี่ยเราสั่งในชุดของแกรนด์บุฟเฟ่ในราคาเพียง 2,469 บาทเท่านั้นนะคะ คุณสามารถสั่งได้ตลอดในเวลา 1 ชั่วโมงครึ่ง และนั่งทานได้ 2 ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเช็คบิลออกมาแล้วทั้งหมดที่เราสั่งเนี่ยในราคา à la carte
ทั้งหมดที่เรากินเนี่ย
คุ้มไหม
ในราคา 16,000 สุดยอดมากเลย โอ้โห
แต่เราจ่ายจริงในราคาของแกรนด์บุฟเฟ่คนละ 2,469 บาทนะคะ เรามา 2 คนก็ 4,939 บาท แล้วก็หักมัดจำที่เรา จ่ายล่วงหน้าไปแล้วนะคะ 500 บาท ก็เหลือ 4,439 บาท คุ้มสุดๆเลยค่ะ กับบุฟเฟ่ที่ร้านเจริญรุ่งเรือง
อย่าดูกันเพลินนะคะ รีบจองมาทานผ่านทาง Facebook ของทางร้านได้โดยตรง โดยมีมัดจำคิวละ 500 บาทนะคะ ทางร้านไม่ได้รับเงินสด ชำระโดยการโอน แล้วก็ มีค่าบริการเพิ่ม 3% เมื่อชำระผ่านบัตรเครดิต ขอบคุณทุกคนนะคะสำหรับกำลังใจกดไลค์กด Subscribe ให้นายนะคะ วันนี้อิ่มมากๆเลยค่ะ และคุ้มที่สุดเลยอยากให้ทุกคนลองมาทานดูนะคะ ที่ร้านเจริญรุ่งเรือง ไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันค่ะ บ๊ายบาย